มาต่อกันที่สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างพม่าครับยังคงมีการสู้รบอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ ล่าสุดวันนี้ครับ มีภาพที่เผยแพร่ออกมาระบุว่ากองกำลังโกกัง ก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่รวมกลุ่มกันสามฝ่ายโจมตีกองทัพพม่าในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ มีภาพออกมาว่ากองกำลังโกกังได้นำรถถังที่ยึดได้จากกองทัพพม่ามาวิ่งและใช้ในปฏิบัติการจัดการกับกองทัพพม่านะครับ ภาพที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นเนี่ยระบุว่าเป็นรถถังของกองทัพพม่าซึ่งจากข้อมูลชี้ว่ามีรถถังอย่างน้อยสิบคันทั้งรถถังที่ผลิตเองในพม่าแล้วก็เป็นรถถังเบา รุ่น เอ็ม เอ็ม ที สี่สิบ รวมถึงมีรถถังที่ผลิตในรัสเซียถูกยึดได้ในพื้นที่ภาคเหนือของพม่านะครับนี่ นี่เป็นภาพที่เปิดเผยออกมานะครับแล้วก็ระบุว่า เป็นภาพของกองกำลังโกกั้ง เอารถถังของกองทัพพม่ามาขับ แล้วก็เป็นรถถังที่จะถูกนำมาใช้ จัดการกับกองทัพพม่าเองในพื้นที่สมรภูมิรบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ ขณะเดียวกันมาที่พื้นที่สู้รบ ใกล้ชายแดนไทยครับปรากฏว่าตรงนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าเป็นการต่อสู้ ระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์คาเรนีในรัฐกะยาซึ่งฝ่ายกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ระบุว่าสามารถยึดเมืองที่ชื่อว่าแม่แสะ เมืองนี้เป็นเมืองชายแดนติดกับประเทศไทยได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วครับ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์คาเรนีระบุว่านี่เป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าเมืองนี้เคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารพม่าและถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์ในพื้นที่รัฐกะยาตอนใต้ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่กองกำลังชาติพันธุ์ยึดได้เป็นเมืองที่ติดกับชายแดนไทยครับผู้นำกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนีบอกว่ากำลังวางแผนเพื่อพัฒนาพื้นที่เมืองแม่แสะตรงนี้ ให้ลุล่วงภายในปีนี้หลังจากที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากการสู้รบ โดยประธานกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเรนี เค เอ็น ดี เอฟ ระบุว่ากองกำลังแนวร่วมปฏิวัติก็คือ เค เอ็น ดี เอฟ กองทัพปลดปล่อยประชาชนกะเรนี ได้เริ่มโจมตีค่ายสภาทหารและสถานีตำรวจในเมืองแม่แสะ โจมตีมาตั้งแต่ก่อนปฏิบัติการ สิบ ยี่สิบเจ็ด แล้วล่ะครับโจมตีมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม มีการโจมตีฐานภูมิภาคพันทันสำนักงานใหญ่ยามชายแดนและก็ฐานภูมิภาคในเดือนพฤศจิกายน การโจมตีประสบความสำเร็จทหารพม่าได้ถอนตัวออกจากพื้นที่เมืองแม่แสะไปหมดแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยหนึ่งในค่ายสุดท้ายของสภาทหารที่เมืองแม่แสะเนี่ยถือได้ว่าก็ถูกโจมตีและสำหรับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนีบอกเลยนะครับว่านี่เป็นของขวัญปีใหม่ให้เหล่าทหารและประชาชนชาวแม่แสะที่สามารถขับไล่ศัตรูออกไปได้อย่างเบ็ดเสร็จ นี่ นี่เป็นการเปิดเผยจากกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนีที่อยู่ตรงรัฐกะยาตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยบอกว่าสามารถ ยึดเมืองแม่แสะซึ่งเป็นเมืองติดกับชายแดนไทยได้แล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องเป็นคำถามที่เราชวนคุยกันต่อจริงๆว่า ตกลงแล้วสถานการณ์แบบนี้ท่าทีของไทยจะต้องทำแบบไหนนะครับส่วนสถานการณ์ในรัฐกะยาที่เป็นการสู้รบหลัก ที่เมืองเอกของรัฐกะยาก็คือเมืองลอยก่อนี่นะครับทหารพม่ายังคงปักหลักในเรือนจำเมืองลอยก่อมีการสู้รบกับฝ่ายกองกำลังผสมกะเรนีต่อเนื่องทุกวัน ฝ่ายกองกำลังผสมพยายามที่จะบุกเข้าโจมตีทหารพม่าในเรือนจำแต่ก็ยังติดขัดกับเรื่องของการใช้อาวุธเนื่องจากเกรงว่าจะกระทบกับนักโทษในเรือนจำที่ตอนนี้กลายเป็นโล่มนุษย์จำนวนกว่า หนึ่งพัน คนขณะที่กองทัพอากาศพม่ายังคงส่งเครื่องบินขับไล่มาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนประชาชนบริเวณโดยรอบเรือนจำอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อประชาชนในพื้นที่อย่างหนักปัจจุบันมีบ้านเรือนไฟไหม้ไปแล้วร้อยหลังคาเรือนอย่างไรก็ตามกองกำลังผสมจะพยายามทุ่มกำลังกวาดล้างทหารพม่าในเรือนจำให้ได้เร็ววันนี้ครับ นี่นี่เป็นสถานการณ์การสู้รบในพม่านะครับอย่างที่บอกว่า พอสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือท่าทีของไทยควรจะเอายังไงต่อ แล้วสถานการณ์ในพม่าตลอดทั้งปีนี้จะเป็นอย่างไรต่อ พรุ่งนี้เดี๋ยวชวนคุยเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราชวนคุยกับอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ได้ให้ภาพอธิบายเราคุยกันไปแล้วแหละครับในวันนี้แต่ว่าจะออกอากาศในวันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอาจารย์ให้ภาพการสู้รบ ที่จะเกิดขึ้นในพม่า เป็นสามก๊กด้วยกัน ค่อยๆดูไปทีละก๊กแต่ละก๊กบทบาทจะมีความแตกต่างกัน ใครจะได้เปรียบใครจะเสียเปรียบในสงครามที่ดูมีแนวโน้มจะยืดเยื้อเป็นสงครามที่ไม่รู้จบจนถึงขณะนี้นะครับนี่ชวนดูนะครับพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.